ครับ เฮาแต่งมาค่าวยาวมา 2 วันแล้วนะครับ ก็คือของกิ๋นของคนเมืองนะครับ มา ของกิ๋นคนเมืองนะฮะ วันแรกก็ได้ไปบาทนึ่งนะครับ วันตี้สองบาทนึ่งนะฮะ ก็คือบาทหัวจั่ว หันก่อฮะ ของกิ๋นคนเมือง เครื่องครัวพรั่งพร้อม ยายแขวด แวดอ้อม ยอมใจ๋ไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริก หนุ่มลืออีเก๋ เปิดถุงเต เอาข้าวนึ่งจิ้ม ต๋อนนี้มาเถิงบาทตี้ 3 แล้วนะครับ บาทตี้ 3 นี่ก็จะเป๋นฉันทลักษณ์ บาทสลัดขึ้นนะครับ หางสลัดขึ้น หันก่อ มันจะสลัดขึ้นไปเสียงตรีนะครับ หันก่อครับ วรรคตี้ 1 นี่จะ ท้ายวรรคก็จะลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญนะครับ จะเพราะตี้สุดนะครับ ก็จะเน้นจัตวาเป๋นหลักนะครับ ถ้าบ่มีก็สามัญนะครับ สองเสียง ได้สองเสียงนี้เต้าอั้นนะครับ ถ้าสำหรับค่าวจ๊อยนะครับ ต๊ายวรรคตี้ 2 ก็ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ ก็คือมันมาจากตั๋วนี้ครับ หันก่อครับ ต๊ายบาท ต๊ายบาทก้อมนะครับ เปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็ โทพิเศษมันก็จะต้องมาล้อตรงต๊ายวรรคตี้ 2 นี่นะครับ ก็คือจะต้องลงเสียงโทพิเศษเหมือนกั๋นนะครับ สำหรับต๊ายวรรคตี้ 3 ลงเสียงสามัญนะครับ สามัญนะฮะ ก็ในปัจจุบันนี้ก็เน้นนะครับ เน้นสัมผัสตั๋วท้ายวรรคตี้ 2 นี่นะครับ แต่ในสมัยโบราณนี่เปิ้นสำคัญนะครับ เปิ้นบ่ค่อยเน้นเรื่องไอ้สัมผัสนี่ ไอ้ต๊ายวรรคนี่เต้าใดนะครับ แต่เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญนะฮะ แต่เปิ้นจะ บางครั้งเปิ้นก็จะสัมผัสด้วยเนื้อเรื่อง หมายความว่ามันคล้ายๆ กับวรรคสลัดลงเหมือนกั๋นนะฮะ เสร็จแล้วสองกำสุดท้ายนี่นะครับ มา สองกำสุดท้ายนี่ก็จะเป๋น กำสุดท้ายเป๋นเสียงตรีนะครับ กำรองสุดท้ายนี่เอก เสียงเอกจะดีตี้สุดนะครับ ถ้าบ่มีก็เอาเสียงอื่นแตนได้นะครับ และทีนี้เฮามาแต่งเลยนะครับ แป๋ง เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มลืออีเก๋ เปิดถุงเต เอาข้าวนึ่งจิ้ม ทีนี้เฮาต้องเตรียมสระอิ้มตรงนี้แล้วนะครับ ใส่ตรงก๋างนี่นะครับ สระอิ้ม แป๋ง กิ๋นข้าวอยู่นะครับ แป๋งออกคะล็อก ออกคะล็อก เสียงจัตวานะครับ แป๋ง แป๋ง ออก ออก ออกนี่ ออกนี่ ลองสะกดดูครับ มา ออก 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 ถ้าใส่ไม้ก่อจ๊างมาแล้วครับ ออก ออก ใส่ไม้ซัดไว้ ออก ออก ออกปู ออกคะล็อก ออก ออกปู ออก มอกปู ออกปู ออกปู ออก คะ คะล็อก ออกคะล็อก ตั๋วคะ คะล็อก สะกดล็อกงำๆ นะครับ อันนี้จะเอาซ้อนก่อนก่อนครับ เอาซ้อนก่อน ลืมไปซ้อนก่อนก็ได้ เราเอาคะล็อก มันซ้อนบ่ได้นะครับ มันเป๋นคะล็อกอะครับ เยี่ย อี้มันตั๋วละแต๊ๆ นะครับ แต่เมื่อมันตั๋วอะเป๋นสระนะครับ มาบังคับด้วยตั๋วกะเนี่ย มันอาจเป๋นลอกอะครับ ลอกครับ ล็อก ล็อกก็ใส่ไม้ซัดเข้าไป เหมือนออกนะครับ ออก ล็อก หันก่อ ออกคะล็อก ออกคะล็อก ตั๋วนี้ถ้าเอาไปซ้อนนะครับ ไปซ้อน ถ้าไปซ้อน ออกคะ คะ คะ คะล็อก ออกคะล็อก คะล็อก คะล็อก ตั๋วนี้มันจะคะล็อกได้ก่อนครับ คะล็อก คะล็อก มันหลอกได้นะครับ เอาเขียนแยกนะครับ เอาแล้วก็ เอาคะล็อก เอาคะล็อก กีบ ทีนี้มัน อย่า ตั๋วนี้นะครับ อิ่มอิ่ม จิ้ม ดิ้มดิ้ม อิ่ม จิ้ม ดิ้มดิ้ม ดุมดิ้ม ตุ้มติ้ม กีบ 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 เสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วกะ กีบ กีบ เสียงตรีใจ๊ตั๋วกะนะครับ กีบ กีบสวก กีบสวก อันนี้มันล็อกแล้วนะครับ มันก็ออกมาลวกลวก ล็อกล็อก กีบสวก ใกล้เคียงนะครับ อ๋อ อันนี้มันสวกนะครับ เสียงเอกกำลังครับ หันก่อครับ มันสวกนะครับ มันสวก เอ้า ใส่ไม้ซัดเข้าไป สวกนะครับ สวก กีบสวก ดุมดิม ดุมดิม หันก่อ เอามาอู้เถิงไอ้สัมผัสก่อนนะครับ อันนี้มันล็อกนะครับ อันนี้มันสวกนะครับ แต่มันสระมันใก้เคียงกั๋นนะครับ ก็ถือว่าโบราณเปิ้นก็ใจ๊ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ สวกกับล็อก ลวก อย่างเนี้ยมันก็ปอๆ กั๋นนะ ลวกๆ ออกๆ อย่างนี้นะฮะ ดิมนะครับ ดิม ดุมดิม นี่บ่ดิ้นแล้วครับ กีบสวก ดุมดิมนะครับ ดุมดิม จิ้ม นะ หันก่อ มาสัมผัสกับดุมดิมนี่นะฮะ เสียงโทพิเศษนะครับ ต้องเสียงโทพิเศษนะครับ โทพิเศษนะฮะ เน้นนะ บ่ใจ้เอาเสียงตรีมาใส่ก็คือลิ้มเนี่ยเนาะ ยิ้มเนี่ยมันบ่ได้นะ มันจิ้ม มันยิ้ม ตอนนี้มันก็ แต่มันถ้าเป๋นไอ้ค่าวประยุกต์มันก็บ่มีปัญหานะครับ แต่อันนี้เฮาแต่งค่าวไปต๋ามแบบฉบับโบราณนะครับ ดุมดิม เสียงโทพิเศษนะครับ แคบหมู แคบหมูแล้วนะครับ แคบหมู แคบหมูใจ๊ตั๋วคะนะครับ เนี่ยครับ แคบหมู หมูก็ตั๋วมะนะครับ ไม้กู่ใส่ไว้ แคบหมู จวนจิม จวนจิม ใจ๊ตั๋วจะนะครับ จวน เสียงสามัญนะ จวนจิมนะครับ จิม จิมก็ใจ๊ตั๋วจะนะครับ ตวมจิม ตวมจิม เนี่ยนะ จิม เนี่ยได้เนาะ จิม จิม กุ๊บกุ๊บ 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 กุ๊บ เนี่ย กุ๊บแล้วครับ กุ๊บ เสียงตรีนะครับ อ้าว ใส่ไม้ซ้ำไป กุ๊บกุ๊บ ได้แล้วนะครับ เอามาแป๋งปริวรรตแบบที่สองนะครับ คือยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบนะครับ หื้อ แล้วเขียนประกอบคำขึ้นนะฮะ ปรับเทียบเป๋นภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ แล้วก็ประกอบคำขึ้นมาแบบภาษาไทยนะครับ แป๋ง ไม้แก๋นะฮะ ตั๋วปอปาเนี่ย แตนตั๋วปะนะครับ หมายไหม แตนนะฮะ เอามาปรับเทียบแตนนะครับ มา ตั๋วงะนะครับ หันก่อ แตน ตั๋วงองูแตนตั๋วงะนะ อ่านว่าแป๋งนะครับ เนี่ยแป๋งนะครับ อ่านว่าแป๋งแล้วนะครับ ต้องอ่านแบบล้านนานะครับ แป๋ง อ๊อกนะครับ อ๋อ ตั๋วนี้ อันนี้มันมีไม้ซัด มันใส่ได้ก็ใส่ไม้แต่คูไปครับ บ่ใจ้ออกนะครับ ออก ออกนะครับ ออก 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 อาจจะออกก็ได้ ออกก็ได้นะ ออก ออก บางทีมันออก มันใส่ไม้โทนะครับ ออก ออก อันนี้ออกนะครับ ออก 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 คะ คะล็อก คะล็อก อันนี้มันถ้าสะกดต๋ามภาษาล้านนามันก็หลอกนะครับ มันหลอก มันล็อก ล็อก กีบ กีบนะครับ กีบ ตั๋วกะนะครับ ยืมตั๋วคอควายมาเป๋นตั๋วกะนะครับ กีบ กีบสวก อันนี้มันสวกทำไรมาครับ ใส่ไม้ตะคูนะครับ สวก กีบสวก ดุมดิม ดุมดิม เสียงโทพิเศษนะ ดุมดิมนะครับ ดุมดิม แคบหมู ใจ๊ตั๋วคะนะครับ ตั๋วคอคนนะครับ มาแตนนะ ตั๋วคะนะครับ แคบ แคบหมูนะครับ จวนนะครับ ตั๋วจะนะครับ จวน จวนจิมนะครับ กุ๊บกุ๊บ กุ๊บนะครับ กุ๊บกุ๊บนะครับ ลองเป๋นปริวรรตแบบตี้ 3 แล้วครับ อันนี้คือปริวรรตแบบตี้ 2 นี่เอาไว้หื้อคนตี้เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามาอ่านนะครับ ถ้าคนบ่เป๋นภาษาล้านนาก็จะเพี้ยนหมดอะครับ คนตี้บ่เฮียนภาษาล้านนานะครับ บ่เกยเฮียนภาษาล้านนามา เป๋นคนไทย เป๋นฝรั่งมังค่า ลุกตี้ไหนมานะครับ เอามาอ่านภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 เพนะครับ คือก๋านเอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามกำอู้ ต๋ามสำเนียงกำอู้ตังบนนู่นนะครับ ออกเสียงไม่ได้สะกดไปต๋ามนั้นนะครับ แต่ก็ยังว่ามันก็มีข้อ <coughs> จ๋ำกัดอยู่หลายประก๋านนะ เอาก็ก้อยๆ อู้กั๋นไปนะครับ <coughs> แป๋ง <coughs> แป๋ง แป๋ง อันนี้มันแปงอะครับ อันนี้มันแปง โอ้ ต๋ามภาษาไทยแล้วมันแปงอะครับ ใส่ไม้จัตวา แป๋ง แป๋งอ๊อก อ๊อก ถ้าใส่ไม้ แต่คู่นี่มันก็ มันบ่ชัดนะครับ <coughs> มันอาจจะเป๋นอ๊อกได้นะครับ อ๊อก ใส่ไม้จัตวานี่แน่นอนนะ อ๊อก แป๋งอ๊อก คะนะครับ ตั๋วนี้มันตั๋วคะนะครับ ภาษาไทยมันขะนะ เสียงเอกอะครับ คะ ใส่คะนะครับ ล็อก ล็อกเสียงจัตวานะครับ ภาษาไทยมันหลอกอะครับ หลอก ล็อก แป๋งอ๊อกคะล็อก ได้แล้วนะครับ กีบ ได้ยินเสียงกีบเนี่ยมันต้องกอไก่อะครับ อันนี้มันกีบอะครับ กีบมันเสียงตรีก็ใส่ไม้ตรีอะครับ ตั๋วกอไก่นี่เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับ ก จ ด ต ด ต บ ป อ นะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับ กีบ สวก อันนี้มันสวกอะครับ ภาษาไทยนะครับ ใส่ไม้จัตวา สวก กีบ สวก ดุ้มดิ้ม ทีนี้นะมาถึงเสียงโทพิเศษนะครับ มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าภาษาไทยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ ดุ้มดิ้มนะครับ มา ดุ้มดิ้ม ตางบนภาษาล้านนาเปิ้นอ่านดุ้มดิ้มนะครับ ตั๋วนี้เหรอ ตั๋วนี้ก็อ่านดุ้มดิ้มนะครับ ดุ้มดิ้ม อ่านแบบภาษาล้านนานะ ดุ้มดิ้มนะครับ แต่ตังสีแดงๆ นี่อ่านว่าใด อ่านว่าดุ้มดิ้ม ดุ้มดิ้ม เสียงโทปกติ หันก่อครับ เขียนแบบไทยนะครับ สะกดแบบไทย อ่านแบบไทยนะครับ ต้องอ่านแบบไทยนะครับ แบบภาษาไทย เพราะนั้นบ่มีตางเขียนดุ้มดิ้มโดยบนปุ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้อง เพราะว่ามันบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องดัดแปลงแล้วนะครับ ต๋ามสไตล์ผมก็เอาจุดประดับไว้นะครับ ดุ้ม นะ หันก่อ ดิ้ม หันก่อครับ กำตี้มีจุดนี่หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ มีจุดแล้วไม้โทเนี่ย จุดไม้โทเนี่ยนะ อ่านว่าดุ้มดิ้มนะครับ อันนี้คือแบบฉบับของผมนะครับ คนอื่นเปิ้นก็ ตี้ผมเกยหันมาเปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ เปิ้นก็ใจ๊ตั๋วเอียงนะ ก็แล้วแต่นะครับ ใผจะใจ๊แบบไหนก็แล้วแต่นะ แต่ขอหื้อมีคอมเมนต์อยู่ตังลุ่มนะครับ ว่าหมายเหตุไว้ว่า อ๋อ กำตี้แบบอี้ๆ ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าทำแบบนี้นี่ ไอ้ตั๋วอื่นนี่เฮาบ่ต้องไปปรับไปเปลี่ยนไอ้ก๋านสะกดของเปิ้นแล้วครับ ภาษาไทยน่ะ สะกดได้กู้กำนะครับ มันยกเว้นตั๋วนี้ตั๋วเดียวนะครับ โทพิเศษเนี่ยนะครับ เมื่อเฮาดัดแป๋งแค่ตั๋วโทพิเศษอย่างตั๋วเดียวเนี่ย ตั๋วอื่นนี่สะกดไปต๋ามกำอู้เลยนะครับ ได้หมดกู้กำครับ ลองบ่เจื้อลองสะกดเลยนะครับ แคบนะครับ ตั๋วนี้ก็ใจ๊คอควายนะครับ แคบ ภาษาไทย หันก่อ แคบ หมู หมู หมูนี่มันตรงนะครับ จวนนะครับ จวนนะ ได้ยินเสียงจวนแล้วก็ใจ๊จอจานนะครับ จวนนะครับ จวนนะ อันนี้จวนนะ จวน จวนจิม จิมก็จอจานนะครับ จวนจิม อันนี้อ่านว่า กุ๊บนะครับ กุ๊บกุ๊บนะครับ กุ๊บกุ๊บ อย่างนี้มันกุบนะครับ ก็กุ๊บก็ใส่ไม้ตรีไปนะ กอไก่นี่มันเป๋นอักษรกลางนะครับ ในภาษาไทยนะครับ ผันได้กู้เสียงนะครับ กุ๊บกุ๊บ หันก่อ ได้กู้เสียงเลยนะครับ เขียนได้กู้เสียงนะครับ ถ้าใจ๊ระบบตี้ผมเขียนนี่นะครับ ทีนี้เฮาลองไปต่อนะครับ ได้บาทตี้ 3 แล้วนะครับ ก็คือหนึ่งบทนะครับ ได้หนึ่งบทแล้วนะครับ หันก่อครับ ได้หนึ่งบทแล้วนะครับ ได้หนึ่งบท อันนี้ตี้เฮาก็ หนึ่งบทนะครับ บทตี้ 1 นะครับ ได้บทตี้ 1 แล้วนะครับ หันก่อครับ ของกิ๋นคนเมือง เครื่องครัวพรั่งพร้อม ยายแขวดแวดอ้อม ยอมใจ๋ไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริก หนุ่มหรืออีเก๋ เปิดถุงเต เอาข้าวนึ่งจิ้ม แป๋งอ๊อกขะล็อก กีบซวก ดุ้มดิ้ม แคบหมูจวนจิม กุ๊บกุ๊บ มันนึ่งครบลุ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 บนะครับ วันพูกนี้เฮาจะมาต่อบทตี้ 2 นะครับ บทตี้ 2 มันก็จะเริ่มด้วยบาทสลัดลงนะครับ ทีนี้เฮามากอยในวันพูกนะครับ